สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน ผมมารีวิว ข้างทางนะครับซึ่งสวยงามทีเดียว ตอนนี้ผมลงจากเหมืองปิล็อกนะครับเหมืองปิล็อกก็อยู่ติดกับเขาอีตอง หมู่บ้านอีตองอะไรทำนองนี้นะครับ ผมกำลังเดินทาง เพื่อจะไปสังขละบุรี ผมตอนนี้อยู่เส้นถนนเส้น3272นะครับ ผมจะไปวิ่งไปหาเส้น323 323ก็คือถนนหมายเลขที่จากกาญจนบุรีจะไปสังขละนะครับ ตรงนี้ระยะทางทั้งหมด70โลทีเดียว แล้วผมเห็นต้นไม้ใบหญ้าที่สวยงามผมก็เลยเก็บภาพอดเก็บภาพไม่ได้ให้ท่านได้ชม ท่านจะได้เห็น ว่าป่าเขาลำเนาไพรนี้ทำให้เราดูแล้วมีความสุขนะครับท่านดูต้นไม้ใบหญ้าสีเขียว ก็ถ้าเราดูแล้วจะทำให้สายตาเรา มีก็เรียกว่าบำรุงสายตานะครับเหมือนกับเรากินของผักผลไม้สีเขียว ก็บำรุงสายตาเช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆดูสิครับว่าต้นไม้นี่เราดูแล้วเราจะรู้สึกว่าเพลิดเพลินจริงๆเลยนะครับ เป็นคนรักธรรมชาติแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดกาญนะครับไม่ผิดหวังเลยครับเพราะว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีนี้ แหล่งท่องเที่ยวถือว่าเยอะมากเลยนะครับ มีแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอก็มีจังหวัดมีขออภัยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ หลายแห่งหลายรูปแบบมีทั้งเขื่อนมีอะไรต่างๆแล้วก็มีทั้งสิ่งของฝาก อาหาร ก็ดังๆนะครับ เช่นวุ้นเส้นท่าเรือนี่ก็มีชื่อเสียง แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับมีทั้งสะพานอะไรข้ามแม่น้ำแควมีอะไรมีล่องแพนะครับ ในเมืองกาญนี้ถือว่ามีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเยอะได้เปรียบเลยทีเดียว นะครับเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ นี่ตลอดเส้นทางที่ผมมาสวยงามจริงๆผมอดเก็บภาพมาให้ท่านชมไม่ได้นะครับ แล้ว เพื่อนๆดูนะครับธรรมชาติให้ความสดชื่นงดงามแก่เรา ฉะนั้นเราต้องอย่า ทำลายธรรมชาตินะครับรักธรรมชาติให้มากๆไว้ เพราะว่าเราต้องรู้คุณเขานะครับเห็นไหมครับเราได้ดูอะไรต่างๆแล้วเราก็จะเพลิดเพลินจริงๆนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ ระยะทางถึง70กิโลทีเดียวแต่ว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่เรียบๆหน่อยนะครับข้างบนก็กำลังทำแต่คิดว่าอีกสักไม่นานก็เสร็จนะครับ ทำเป็นกว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวเลยนะครับกว้าง2เลนกว้างๆวิ่งสบายครับ เพื่อนๆครับ ผมนึกสนุกนะครับ เพื่อนลองถ่ายดูซิว่าผมผ่านต้นไม้มากี่ต้น ถ่ายดูนะครับ ถ่ายเล่นๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมกำลังจะถึงเส้น323แล้วนะครับ เพื่อนๆครับผม คลิปนี้ก็เพียงสั้นๆให้ท่านได้ชม จะได้รู้ว่าถนนเส้นนี้สวยงามปานใดนะครับ ผมก็ขอจบทริป นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ